25 ข้อ
อันนี้ก็คือข้อสอบชุดแรกเนี่ย เป็นแลบกริ้งนะครับเห็นหมดยังครับ เขาให้ข้อละ1คะแนนเองนะ25ข้อ25คะแนน ก็ตัวแรกก็เอาลูกซัดมาวางมั้ง เขาก็จำได้ว่าเป็นลูกซัดแต่จำไว้ว่า
อาจารย์คะเสียงอาจารย์ไม่ชัดเจนเลยค่ะ
ไม่ชัดเจนเลยฮะ ตัดขาดให้หายเหรอ
เหมือนขาดขาดหายหายค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์บันทึกเทปไป บันทึกเทปแล้วเดี๋ยวดูเทปทีหลังก็ได้ นะมาดูข้อที่1เสียงอาจารย์ขาดขาดเหรอ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ มันแชร์เดสก์ท็อปเนี่ย ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ข้อหนึ่งเนี่ย เขาเอาลูกซัดมาวาง
เสียงอาจารย์หาย
ขาดไหมครับ ไม่เป็นไรอาจารย์ฟังไปเดี๋ยวอาจารย์บันทึกไว้ให้
เสียงอาจารย์ขาดหายไม่เหมือนเดิมค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอาจารย์บันทึก เสียง ไว้ให้ นะ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินค่ะอาจารย์เมื่อตะกี้มันขาดขาดหายหายอะค่ะ
โอเคโอเคข้อหนึ่งก็เป็นลูกซัดนะครับเอาลูกซัดมาวางแล้วถามว่าสรรพคุณอะไร นี่ลูกซัดเนี่ยจะเป็น
แค่ท้องร่วงค่ะอาจารย์
ซัดสะล่วงนะฮะ ก็แก้ท้องร่วง
ใช่ร่วงเลย
ใช่ แก้ท้องร่วงนั่นเอง ลูกซัดอยู่ในยาอะไรรู้ไหมอยู่ในยา ลูกซัดคั่วอยู่ต้องใช้คั่วนะต้องใช้คั่ว น้อยหน่าใช้ส่วนใดฆ่าพยาธิ
ใบหรือเปล่าคะอาจารย์
น้อยหน่าใช้ส่วนใดฆ่าพยาธิ มะนาวใช้ส่วนใดแก้สางเด็กมะนาวที่เคยออกมาแล้วนะ
น้อยหน่า จะเป็นใบ
น้อยหน่า
ค่ะใช้ใบ แล้วตอบว่าใบถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะ เห็นไหมอันนี้คือเขาก็สอบจริงๆก็25ข้อนี้ไม่ได้ยากเกินไปเท่าไหร่ นะครับ แต่ปัญหาก็คือมันให้คะแนนน้อยแล้วไปหนักเอาข้อใหญ่ ทำให้จะล่วงกันเป็นแถวเลย ใครผิดข้อใหญ่2ข้อก็เดี้ยงเลย
อาจารย์คะเสียงขาดหายอีกแล้วอะค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์บันทึกไว้ให้ นะ
น้องหาที่ไหนจะเป็นใบ
แก้พยาธินะก็ใช้ใบนั่นแหละครับขับพยาธิ
งั้นก็ถูกแล้วค่ะ
ใบเมาเบื่อนะรสเมาเบื่อ ส่วนมะนาวก็ใช้ เมล็ดนะรสออกขม
แก้ซางได้เด็ก
ใช่ใช่สั่งเด็ก ปีบใช้ส่วนใดแก้ริดสีดวงจมูก
ใช้ดอก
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 แห้งนั่นแหละครับถูกต้องเอามาสูบใช่ไหม โคกระออมมีสรรพคุณอะไร แก้ไข้เตียนตาตั๊กแตนสรรพคุณอะไร ขับลม ขับผายลมบำรุงธาตุ ผักชีล้อมสรรพคุณอะไร ผักชีร้อนก็ลดล้อมเหมือนกันใช่ไหม ก็ขับลมได้เหมือนกันตะโกนาสรรพคุณอะไร บำรุงกำหนัดใช่ไหม
ยาอายุวัฒนะ
ยายุวัฒนะนั่นเองกระทู้เจ็ดแบกสรรพคุณอะไร
ขับปิดประจำเดือน
ขับน้ำเข้าปลาขับโลหิตฤดูอะไรพวกนี้นะ ใช่ไหมขับน้ำเข้าปลานะ กระทู้เจ็ดแบกเรียกอย่างว่าอะไร
อะไรนะคะ
กระทู้เจ็ดแบกเรียกอย่างว่าอะไรครับ
กระบือเจ็ดตัว
กระบือเจ็ดตัว แล้วก็ถามว่ายาธรณีสันนิฆาตไม่ใครไม่ควรรับประทาน
หญิงมีครรภ์
หญิงมีครรภ์ หรือขณะที่เป็นไข้ นะคนเป็นไข้ นะให้แล้วก็ให้ยาเม็ดมาดูนะ ยาเม็ดสีเหลืองใช้สมุนไพรตัวใดมากที่สุด
ขมิ้น
เม็ดสีเหลืองขมิ้นหรือไพร ยาเม็ดสีเหลืองเนี่ยก็คือยาเหลืองปิดสมุทรนะครับก็คือใช้ขมิ้นชันสูงที่สุด แล้วก็ถามขมิ้นอ้อยอันนี้เขาจำไม่ได้ว่าถามอะไร ลูกกระวานการภูดองดึง ถามสรรพคุณว่านจากละอ๋ออันนี้ก็ไม่ยากเลยนะ จันแดงสรรพคุณอะไรว่านหางจระเข้ใช้ส่วนใดทำยา เห็นไหม สมอดีงูสมอเทศกระดอมเขาไม่แน่ใจ ไม่รู้เอาสมอดีงูสมอเทศหรือลูกกระดอม ถามว่า3อย่างนี้แตกต่างกันอย่างไร สมอเทศเนี่ย จะสีออกอะไรครับ สีออกน้ำเหลืองๆน้ำตาล
ค่ะ
ไข่ตึงใช่ไหม
ค่ะ
ไข่ตึงมากเลยสมอดีบูต้องสีดำถูกไหม นั้นมันก็ต่างกันอยู่แล้ว ถ้าลูกกระดอมเนี่ยมันจะนิ่มๆนะครับ
ค่ะ
กดไปก็ยวบแล้วข้างในมันโปร่ง นะเพราะฉะนั้น
สมอดีงูมันแข็งแล้วก็ดำๆยาว
ที่ ถูกต้องแข็งยาวๆยาวๆเรียวๆแต่สมอเทศสีคือสีต่างกันหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาไม่น่าเอาดีลูกศิษย์เอามาให้มาเขาเลยไม่แน่ใจ กระเจี๊ยบสารพีดอกสารพีมา มะระขี้นกมะขามเปียก ลูกเบญกานีน้ำตาลกรวดน้ำตาล กระชายก็ถือว่า25ข้อนี้ไม่ยาก ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปรากฏมาข้อรอบ2นี่ เขาบอกว่าสรรพคุณตัวยาดังนี้ ตัวยาหนึ่งมีสรรพคุณแก้ไข้เพื่อดีเสมหะขับลมในลำไส้บำรุงปอด แก้รัตตปิตโรคลมมะพฤกษ์อัมพาต อันนี้บำรุงกำลัง บำรุง กำลังแก้ไข้บำรุงดวงจิตให้ชุ่มชื่น25คะแนน แล้วเขาก็แบ่งว่าจงบอกชื่อพิกัดยาให้5คะแนน แล้วก็บอกชื่อยา10คะแนน ฮะ อันนี้ข้อนี้ยาก
ให้
ให้
ตัวยาที่ข้างบนนี่มาแล้วเราก็มาจับลงว่าจะอยู่ในพิกัดอะไร
ไม่ใช่ครับให้สรรพคุณรวมของพิกัดนี้มา
สรรพคุณตัวยาดังนี้
พิกัดหนึ่งเนี่ยมีสรรพคุณอย่างเนี้ยถามว่าพิกัดอะไร ถ้าตอบพิกัดถูกได้5คะแนนละ ชื่อ1คะแนน
วางที่กับหนึ่ง
ชื่อ เขาบอกยาในพิกัดหนึ่ง อันนี้มันไม่อะไรนะชื่อ
แล้วมันแยกพิกัดยังไงอะคะอาจารย์เพราะมันมายาวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นสรรพคุณรวมของพิกัด ชื่อ1คะแนนมันบอกให้บอกชื่ออะไรข้อ2นี่ให้บอกชื่อตัวยาถูกป่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมต้องบอกว่าได้แก่
นั่นเลยค่ะมัน
ก็ หนึ่งคะแนนก็อันนี้ก็คือหมายว่าชื่อนี่คือสมมติว่าเราบอกพิกัดไปอะค่ะแล้วก็ให้เอา ดูสรรพคุณจากข้างบนเนี้ยมาว่ามันคืออะไรบ้างแล้วใส่เข้าไปให้ครบ ถ้าสมมติว่าพิกัดฟรีสมมติบอกชื่อมาแล้วตรงได้แก่เนี่ยก็คือไปดูจากสรรพคุณข้างบนนี้เราเอามาปรุงให้ได้หนึ่งพิกัด อย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์ แล้วก็ทำแต่ละข้อแต่ละข้อไป
คือตัวเนี้ยจริงๆนั้นยาพิกัดหนึ่งมีสรรพคุณคือแสดงว่าตัวเนี้ยคือสรรพคุณรวมของพิกัดยา นะตัวเนี้ยก็คือทัศ กุลาผล ถูกไหม ดูทัศกุลาผลนี้
สกุลาผล
ใช่ไหม เห็นไหมคือสรรพคุณรวมของทัศกุลาผล ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นทัศกุลาผลทีนี้มันให้ข้อย่อยมา1 2 3 4
แล้วได้แก่นี่คืออะไรอะ
อย่างนี้ครับโอ้โหคำถามจริงๆหมายถึงว่าทัศกุลาผลเนี่ย ตรงชื่ออันแรกเนี่ยเราต้องบอกว่าลูกผักชีทั้งสอง เข้าใจป่ะ
ได้แก่ผักชีล้อมผักชีลา
แล้วได้แก่ผักชีล้อมผักชีลา มันให้กระจายตัวยาออกมานั่นเอง
เร็วเร็วน้อยเร็ว
แต่มันคำว่าอย่างนี้มันถามอย่างนี้ไม่คนตีความหมายผิดกันหมดเลยเนี่ยพวกเราเห็นไหม ชื่ออะไร แล้วถ้าอีกตัวข้อ2ย่อยต้องบอกว่าลูกเลี้ยวทั้งสองถูกไหม ได้แก่ลูกเลี้ยวน้อยลูกเลี้ยวใหญ่ถูกไหม
ใช่ครับ
ถึงจะได้คะแนนเต็ม ชะเอมทั้งสอง
ไทย
ชะเอมไทยชะเอมเทศ ลำพันทั้งสองลำพันแดงลำพันขาว เนี่ยฮะให้แตกออกมาอย่างนี้อบเชยทั้งสอง อบเชยเทศไทย
ไทยไทย
อันนี้ถึงจะได้เต็มทั้งหมด25คะแนน ถ้าตอบ
ถ้าเราไม่รู้ไอ้สรรพคุณของตัวยารวมนี้เราก็ตอบไม่ได้นะ
เสร็จ ถูกต้องครับเสร็จเลยครับ <laughs> โอ้โหหนักไหม อยู่ดีเอาสรรพคุณรวมมาวางแล้วก็ถามย่อยโอ้โหออกมา ตัดสินชีวิต25คะแนนเลยนะเนี่ย นี่คือแบบโอ้โหเขา ถ้าคนตอบพิกัดไม่ได้นี่จบเลยนะ หายไปเลย25เลยนะ ถูกไหม ไม่ได้สัก
อันนี้เท่ากับว่า ปฏิบัตินี่50คะแนนเหรอคะอาจารย์
ปฏิบัติเนี่ย100คะแนนแต่แบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกข้อ25ข้อข้อละคะแนนเนี่ยฮะ
ค่ะ
นะเป็นข้อละคะแนนก็25คะแนน
25คะแนน
แล้วที่เหลืออีก3ข้อข้อละ25คะแนนเป็น75ต่อให้เราตอบข้อนี้20ไอ ชุดที่1 25ข้อเนี่ยได้25เต็มนะ
ค่ะ
ข้อนี้เกิดถ้าตอบไม่ได้พิกัดจบหายไป25แล้ว
เราก็โอ้โหเลี่ยงเลย
เดี้ยงแล้วนะ แล้วข้อ2
สองก็ให้ได้
ข้อ2ยาจันทิลา25คะแนนครับ จงทำยาจำนวน 2,475 เม็ด หนักเม็ดละ 0.5 กรัม จงบอกชื่อตัวยาและน้ำหนัก นะครับ9คะแนนรวมกัน9คะแนนเนี่ย ตัวยาชื่อยา เพราะฉะนั้นเราต้องไปคำนวณก่อนเห็นไหม ข้อนี้การไปคำนวณโอ้โหเสียงชักโครก <laughs> การคำนวณทำไงครับข้อนี้เราต้องรู้สูตรยาก่อนว่าจันทศิลาเนี่ยมันหนักอย่างไร จันทิลาเนี่ยมียาทั้งหมด9ตัว นะครับ8ตัวแรกเนี่ย หนักอย่างละ4ส่วน ตัวที่9พิมเสนหนักอย่างละ1ส่วน นั้นถามว่าเราจะคำนวณยังไง
ทั้งหมดบันทึกประจำเขา
งั้นวิธีการเราต้องเขาบอกว่า 2,475 เม็ดเม็ดละ 0.5 เราก็ต้องดูว่าตัวยาทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่ก็เอา 0.5 ไปคูณกับ 2,475 ถูกไหมครับ ก็จะได้เท่าไหร่ หรือเอา 2 หารนั่นเอง 2 1 2 2 2 ก็เท่ากับ 1,200 237.5 เม็ดไอ้จุด5 กรัม ถูกไหม ได้เท่ากับเดี๋ยวอาจารย์เขียนงี้นะ ก็คือ1 1อะไร 1,230
37
เท่าไหร่
37.5
37.5 กรัมถูกไหม 37.5 กรัมทำอะไรต่อ เราต้องเอา เรารู้ว่าตัวยา8ตัวอยากละ4ตัวที่9เป็น1ส่วนเราต้องรวมส่วนกันก่อน ก็คือ8 4 32ถูกไหม แล้วก็พิมเสนอีก1เป็น33ส่วน ต้องเอา33ส่วนเนี่ย ไปอะไรครับ ไปหาร 1,237.5 กรัม ถูกไหม ลองหารที่ครับได้เท่าไหร่ครับ เอา33หารด้วย 1,200
ได้ 37.5 ค่ะอาจารย์
2 37.5 เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
37.5 คือส่วนหนึ่งเนี่ย หารแล้ว ได้ผลลัพธ์ เท่ากับ 37 37.37.37.5 หน่วยเป็นไร หน่วยเป็นกรัมถูกไหม อันนี้คือส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าตัวยาตัวแรกคืออะไรครับ เราต้องรู้ตัวยาตัวแรกก็คือโกดอะไร
โกสอ
โกดสอหนัก โกดสอตัวแรกหนักเท่าไหร่ โกดสอก็ต้อง4ส่วนถูกไหมเอา4 4คูณด้วยอะไร4คูณด้วยอะไร37
33อ่ะเอ๊ะสาม
37.5 ถูกไหม ได้เท่าไหร่
375คูณ4
2 2 2 2 7 14 75 75 150ถูกไหม ใช่ป่ะ ได้150ไหมครับ ใครคำนวณได้แล้ว ใช่ป่ะ37 37คูณ2ได้เท่าไหร่ก็ได้75ถูกป่ะ 37.5
ใช่ค่ะ
พอคูณไปอีก2ก็ได้เป็น150นะถ้าข้อนี้เข้าใจเนี่ยไม่ยากเลยนะ25คะแนนทำได้เต็มเลยนะ เพราะฉะนั้นไอ้8ตัวเนี่ยโกดสอโกดเขมาโกดจุลาเนี่ย ต้องหนักอย่างละ150 กรัม
150 กรัม
ถูกต้อง ส่วนตัวสุดท้าย ต้องเป็นพิมพ์เสนถูกไหม จานย่อเลยนะ พิมพ์เสน
พิมเสนหนึ่งส่วน
1ส่วนก็คือหนักเท่ากับ37 จุด
37.5
กรัมโอ้โหเห็นไหม ซับซ้อนไหม คือจริง
มันจะซ้อนอยู่นะคะ
ซ้อนอยู่ถ้าคนคำนวณได้โอเคแต่ถ้าส่วนใหญ่นี้ ปวดหัวเลยครับ บางคนจำตัวยา9ตัวไม่ได้อีกเรียบร้อยเลย จบเฮหายไป25คะแนน นะ อันนี้คือความที่โอ้โหเขาเอาเป็นเอาตายกับการคำนวณจริงๆแล้วให้คะแนนสูงมาก นะข้อ1ก็แย่อยู่แล้วเสร็จ ข้อ2ถ้าไม่ได้คำนวณ หายไป50ข้อก็คือตกแล้วครับ ไอ้50คะแนนถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าต้องยังไม่พออีกนะ ต้องใช้ตัวยาทั้งหมดหนักกี่สลึงอ้าว
โอ้โห
ก็คือเอา3เอาอะไรครับ เอา
ต้องใช้ตัวยาหนักกี่สลึง
หนึ่ง ตัวยาทั้งหมดหนักกี่สลึง มันก็เอา 1,237.5 กรัมเนี่ย1สลึงมีกี่กรัม 3.75 กรัมต้องเอา 3.7 3.75 กรัมไปหาร 1,237 กรัมอีกอะ
โอ้โห
เอ้ยไปหารโทษทีไปคูณ
คูณเท่าไหร่นะคะอาจารย์
เดี๋ยวนะมัน3อ๋อเป็นสลึงเอาโทษทีเอาไปหารเอา 3.75 ไปหาร ถึงจะได้ออกมาเป็น สลึงถูกไหม นี่คือการคำนวณที่หนักหนาสาหัสสำหรับคน ที่ ถามว่าคนที่เขามาเรียนเนี่ยเขาไม่ได้จบปริญญาตรีทุกคน ใช่ไหม
อย่างกรณีของอุ่นนะคะอาจารย์จะมีปัญหาเรื่องคำนวณนี้มากเลยนะคะ
ก็นั่นแหละคิดดูสิเรียบร้อยไหม แล้วเขาถามต่อว่ารับประทานวันละเท่าไหร่ เด็กรับประทานครั้งละเท่าไหร่ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละเท่าไหร่ จันทลีลาเนี่ยก็ใช้รับประทาน วันละ จริงๆเขาในหนังสือนะก็บอกว่าต้องทานทุก 4 ชั่วโมง เด็กรับประทานครั้งละ
หนึ่ ถึง2 เม็ด
1 ถึง 2มัน 0.5 กรัมก็ 1 ถึง 2 เม็ด ถ้าผู้ใหญ่ 3 ถึง 4 เม็ดถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้โหคะแนนย่อยเต็มหมดเลย ต้องรู้ตำรับนี้ละเอียดเลย
โอ้
<laughs> ยากไหม
ยากค่ะอาจารย์
สุดท้าย ข้อ 3ถ้าใครผิด2ข้อก็ ม้วนเสือกลับบ้าน <laughs> นะ ม้วนเสือกลับบ้านเลย ต่อไปข้อ 3ถ้าต้องการยาหอมทิพโอสถ720 บาท หนัก720 บาทต้องใช้ตัวยากี่บาทเอาสิ
720
แล้วปรากฏว่าข้อนี้ไม่เคลียร์นะครับ เกสรทั้ง7หนังละกี่บาทเกสรทั้ง9อย่างกี่บาทเทียนทั้ง9อย่างละกี่บาทถามว่าใครจำยาตำรับทิพโอสถได้ทั้งตำรับ คุณลองไปเปิดดูตัวยาทิพโอสถได้มีตัวยากี่ตัว มันบ้าไหม
โอ้โหตัวยามันเพียบเลย
ตัวยามัน 40-50 ตัว ก็เขาถึงบอกว่าให้คุณพ่อคนออกข้อสอบมาทำก็ไม่ได้
พ่อคนออกก็
<laughs> ให้พ่อคนออกข้อสอบมาทำก็ไม่ได้
ก็คนสอบเปิดตำราออกนะอาจารย์ก็จะได้
คุณเปิดตำราออกแต่คุณไม่คิดถึงถูกไหมเนี่ยคือเนี่ยตรงนี้เราจะต้องเป็นประเด็นที่ต้องมาเขาจะต้องทำเรื่องร้องเรียนกันแหละ เดี๋ยวอาจารย์ดูยาทิพโอสถ อาจารย์ก็จำไม่ได้ครับ โอ้โหดอกพิกุลบุญนาคสารพีเกสรทั้งเก้าโอ้โห 40-50 ตัวนะครับ ฮะให้เทวดาสอบก็ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
<laughs> แล้วคุณให้ตัวอย่างอยู่ดีถ้าให้ตำรับมาทั้งหมดบอกว่าตัวนี้ทั้งหมดเขียนมา 40-50 ตัว แล้วให้เขาคำนวณถูกไหม ว่ามันหนักเท่าไหร่เท่าไหร่โอเค แต่นี่คุณไม่ให้อะไรมาเลยให้เขาจำทั้งตำรับเหรอ เป็นไปได้เหรอครับ
แล้วมันก็มีไม่รู้กี่ตำรับนะคะอาจารย์
ไม่ทิพโอสถเองอ่ะถึงเรารู้ไม่กี่ตำรับยาหอมมี3ตำรับ แต่ยาตำรับนี้เดี๋ยวอาจารย์นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 ตัวนะอย่างละ4ส่วน โกดสอ27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 ตัว48 ตัวเกือบ50 ตัว ฮะเทวดาที่ไหนทำได้เนี่ย ฮะคุณเล่นเปิดออกหนังสือออกแต่ไม่คำนึงถึงถ้าจริงเนี่ยคุณน่าจะให้เขาน่าจะให้ทั้งตำรับมาเลย แล้วก็วัดการคำนวณพอรู้ตำรับแล้วคนคำนวณถูกไหมก็ไม่ได้ยากอะไรก็พอประมาณแต่นี่ปรากฏว่า ให้คนจำทั้งตำรับ มีใครจำได้ นะไอคนออกข้อสอบเองมันจำได้ไหม นะ50 ตัวแค่จันทลีลา9 ตัวก็แย่อยู่แล้ว ถูกไหม
หาแก๊กมาช่วยยังไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
ไม่มีค้างหรอกครับก็ถึงบอกเขาถึงบอกให้พ่อมันมาสอบมันก็สอบไม่ได้ <laughs> มันก็สมควรน่ะ ดูสิครับ
สงสัยจะได้ยกเลิกแล้ว
อีกนะ
สงสัยจะได้ยกเลิกและสอบใหม่ <laughs> เพราะว่าคนไม่ผ่านเยอะ
คนไม่ผ่านกันเยอะแล้วเขารวมตัวประท้วงเลยครับ
มันยากเกินไปค่ะ
เขา มันเกินเหตุแล้วถามว่าคำนวณทั้ง3ข้อเลยเห็นไหม คำนวณ2ข้อใหญ่เลยอีกข้อหนึ่งก็วัดยากมากไอตัวทัศกุลาผลน่ะ
โอ้ใช่ค่ะ
เห็นไหมตกคือไม่ได้แค่ข้อนั้นนะจบหมดเลยอ่ะ25คะแนนแล้วคำนวณไม่ได้อีกสักข้อหนึ่งก็เรียบร้อยครับ ผิด2ข้อนี่ก็ตกพับม้วนเสือกลับบ้าน นี่คือสิ่งที่เขาทำเราเขาทำกันนะวันนี้ ถามว่าคุณคำนวณไปเพื่ออะไรคุณจะวัดใคร ถูกไหม